สวัสดีฮะวันนี้ผมช่างเบลนะครับผมวันนี้จะมา รีวิวนะครับผมปั๊มลมเนาะปั๊มปั๊มลม ปั๊มลมตัวนี้นะครับผม DIY ขึ้นมาเองนะครับผม โดยใช้คอมแอร์ของรถ รถยนต์นะครับผม จะเรียกว่ารถยนต์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นรถสิบล้อนะครับผมตัวนี้เป็น เป็นคอมของ ล็อกกี้นะครับรถสิบล้อ ตัวมอเตอร์ที่ผมใช้ก็เป็น ตัวนี้ อ่า หนึ่งทับสามแรงนะครับผมตัวนี้ ตาม nameplate นะครับผม นี่นะครับอ๋อ นี่นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นสายแก๊สเนาะอันนี้ผมลองเอามาลอง test ดูก่อนเฉยๆนะครับ ใช้งานระยะยาวอาจจะเป็นซื้อสาย ของตัวปั๊มลมมาเปลี่ยนนะครับผมโดยการต่อเข้า ที่ตรง หางปลาตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะอุด อุดรูนี้ไว้นะครับ แล้วเปิด เปิดรูโลไว้ครับผมคือไอ รู น้ำยาไหลกลับนะครับตรงนี้ อ่าตัวนี้เป็นเกจนะครับผมวัดแรงดัน อ่านะครับผมอันนี้ต่อเข้าถัง ยังไม่ได้ซื้อกันย้อนมาใส่นะครับ ตัวนี้เป็น pressure switch นะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับผมว่า กี่นาทีจะเต็มนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้อ่าหกโมงสี่สิบนะครับมาเสียบปลั๊ก อ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมพอดีลืมปิด ปิด วาล์วเดนนะครับ เอาใหม่เนาะ อันนี้หกโมงสี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับผมแรงดันเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม เราจะมาดูกันว่าใช้เวลากี่กี่นาทีจะเต็มนะครับ ตัวนี้ถังเป็นถังลมของรถสิบล้อนะครับตัวนี้ ที่ผมเอามา เอามาใช้นะครับ ตัวนี้ขึ้นไปเกือบหกบาร์แล้วนะครับผมอ่า อ่าตัดแล้วนะครับผมวันนี้ ผมตั้ง pressure ไว้แค่ หกบาร์นะครับ โอเค อาจจะได้ยินเสียงลมรั่วอยู่นะครับผมพอดียังไม่ได้เก็บงานนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับผม ในการเติมลม เนาะ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ทำก็ เป็นถังลม ของรถสิบล้อเก่านะครับแล้วก็เป็น คอมแอร์นะครับผมแล้วก็มอเตอร์นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เราก็มา มาเติมแค่เชื่อมขานะครับสำหรับยึดคอมแล้วก็ เชื่อมขายึดมอเตอร์นะครับผม โอเคนะครับ เรามาดูแรงดันกันนะครับนี่ครับ ส่วนตัวสายนี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทีหลังนะครับเปลี่ยนเป็น หาสายลมมาใส่นะครับเพราะว่า ผมไม่มั่นใจว่าสายแก๊สมันจะรับแรงดันได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆช่างหรือไม่ใช่ช่างคนไหนอยากจะลองทำดูนะครับ ก็ ลองได้นะครับ ของมันลองได้นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้ คลิปหน้าจะหาความรู้หรือสาระ ใหม่ๆนะครับหรืออาจจะเก่าแล้ว มาลงให้ดูนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ